ไปมารวยลุกลูกไปหาหมอ ไปเร็วๆไปไปหาหมอกับแม่เร็ว ฝนก็ตกหนักด้วย เรานัดหมอไว้นะลูกไปเร็วไป ทุกคนคะ วันนี้แม่พามารวยมาหาหมอตามนัดนะคะ คุณหมอกระดูกนะคะ นัดมารวยนะคะ วันนี้นะคะ อาจจะดูมืดๆหน่อยฝนตกหนักมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวแม่คงจะต้องพามารวยลงจากรถแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าผลการผ่าตัด นะคะ กระดูก มีผลอะไรบ้าง แล้วก็ แผ่นเพลทยังอยู่ใน ที่ที่ควรอยู่ไหม หรือว่ามีการเคลื่อนย้ายหรือว่าเป็นยังไงต่อไป เดี๋ยวเรามาฟังผลพร้อมๆกันนะคะ โอ้ฝนยังตกอยู่เลยนี่แม่ยังอยู่ในลานจอดรถของเขา เดี๋ยวเดี๋ยว พามาเลยลงรถกันนะคะ มารวยเข้าไปตรวจแล้วนะคะ
จัดท่าให้เขานั่งอยู่ในท่าสฟิงค์นะครับ
ค่ะ
ท่าที่แบบนั่งแล้วขาไปด้านหน้า
ค่ะ
ฉะนั้นเวลาที่เขาลุกเขาลุกเขาก็จะขาไปตรงๆ
ค่ะ
สองเรื่องของการ ปั่นจักรยานนะครับอาจจะต้องประคองยืนนิดนึงให้เขาได้ยืน
ค่ะ
นะครับ เราก็จะหมุนข้อให้ปลายเท้าเนี่ยมันลากลงพื้นให้ถูกตำแหน่งนะครับทำทั้งสองข้างเลยทั้งข้างซ้ายข้างขวาเลยนะครับ อันนี้ประมาณ ยี่สิบ ครั้งก็ได้นะครับ
ค่ะ
ข้างซ้ายอ่ะเดี๋ยวมาดูข้างซ้าย
ค่ะ
ข้างซ้ายจับตรงข้อต่อนี้นะครับ
ค่ะจับ
ข้างนี้มันจะเป็นข้างที่มันลากอย่างนี้เนอะ
ค่ะ
ทีนี้เราปั่นจักรยานเพื่อเราให้เขาเรียนรู้การใช้เท้าที่ถูกต้องนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยก็ทำประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบ ครั้งนะครับ
ค่ะ
ส่วน ที่เหลือนะครับก็คือเรื่องของการยืนการเดินเนี่ยไม่เป็นไรอยู่ภายในบ้านไปก่อนนะครับเพราะว่าถ้าออกนอกนอกบ้านมันจะสี
ค่ะ
ก็อยู่ในบ้านลื่นๆไม่ค่อยมีอะไรแล้วก็อาจจะมีการ จิก
ค่ะแม่แม่เลี้ยงอยู่ในบ้านอยู่แล้วค่ะ
อ่ะนอนตะแคงนิดนึง
ค่ะ
โอเค โอเคอ่ะ
ค่ะ
จิกเบาๆนะครับที่ระหว่างตัวปลายเท้าเนี่ยมันจะมีตัวหนังอยู่
ค่ะ
จิกนิดนึงให้เขาหดขานิดนึง
ค่ะ
นะครับเป็นการฝึกกระตุ้นตัวของระบบประสาทนิดนึง จิกนิดนึงเขาก็จะมีการงอ
ค่ะ
นะครับเป็นการรับรู้ของปลายประสาทนะ ก็จิกเบาๆนิดนึง
ค่ะ
นะครับแค่นี้พอ นะทำว่าทำระหว่างนิ้ว ทีละข้าง
อ่า
ให้เขากระตุ้นตัวระบบประสาท
ได้ค่ะคุณหมอ
แต่ก็ไม่ต้องแรงมากบางตัวยัง
ค่ะ
มันเจ็บนะครับ โอเค